สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมอาจารย์ส.ศิวเนตรนะครับผมเป็นอาจารย์สอนวิชาอังควิชาธาตุระบบพ่อครูดวงสุริยะเนตรนะครับหรือที่ชาวบ้านทั่วๆไปรู้จักว่าเจ็ดตัวพม่านะครับผมได้ทำการสอนที่สถาบันตักศิลาแห่งนี้นะครับในวันอังคารนะครับท่านผู้ที่มีความสนใจอยากจะมาศึกษาวิชาอังควิชาธาตุระบบพ่อครูดวงสุริยเนตรหรือจะมารับการพยากรณ์จากผมนะครับก็โทรติดต่อมาได้นะครับตามหมายเลขของผมนะครับ 0814995233 นะครับท่านผู้ใดมีความสนใจก็โทรติดต่อมาเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line ผมด้วยนะครับท่านต้องการจะเข้ามาในไลน์ผมก็กดไลน์แล้วก็กดหมายเลขนี้ตามมาไลน์ของผมนะครับหรือชมอยากจะมาชมรายการของผมว่าออกคลิปรายการที่ไหนอะไรอย่างไรหรือไม่ให้ท่านกดที่ YouTube แล้วกดว่าส.ศิวเนตรท่านก็จะมาพบกับผมนะครับ <coughs> โดยที่ผมว่าอาจจะทำอะไรที่ไหนท่านผู้ชมก็จะรู้จะว่าผมทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็จะเข้าในรายการเลยนะครับรายการโลกโคจรวานรชิงหลักนะครับ ผมได้ต่อยอดมาจาก วันเกิดราศีและชื่อเสียงออกชื่อตัวท้ายนะครับโดยที่เอาดาวเด่นๆนะครับที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกในวันที่ 16 ธันวาคมวันนั้นเป็นวันพุธ ขึ้น2ค่ำเดือน2ปีชวดนะครับ ว่ามีเลขหลักๆมีเลขอะไรบ้างนะครับเลขหลักของเรานะครับจะมีเลข4เลข2เลข5นะครับเลข4เลข2เลข5เป็นเลขหลักหรือเลขเด่นของเรานะครับและเลขที่อยู่ด้านหน้านั้นเราถือว่าเป็นเลขม้ามืดนะครับเลขม้ามืดแล้วด้านหลังนี่ก็เลขม้ามืดเหมือนกันที่มันสามารถจะจับพลัดจับผลูนะครับเข้ามาจับในเลขหลักของเราก็ได้หรือเลขหลักก็จะจับกับม้ามืดอย่างไรก็ได้นะครับวิธีการที่จะ จับคู่นะครับก็จับดังนี้นะครับโดยเอาเลขหลักจับเลขม้ามืดหรือเลขม้ามืดจับเลขหลักนะครับเอาดังนี้นะครับอย่างเช่นว่า4 7 4 3 4 2 4 9 4 8 4 5นะครับทีนี้เลขม้ามืดเรานะครับเลข7 4 7 3 7 2 7 9 7 8 7 5นะครับหรือเลขม้ามืดเราเลข3นะครับเป็น3 7 3 4 3 2 3 9 3 8 3 5นะครับหรือเลขหลักของเราคือเลข2นะครับก็เป็น2 7 2 4 2 3 2 9 2 8 2 5นะครับหรือเลขม้ามืดเรานะครับเลข9นะครับเป็น9 7 9 4 9 2 9 3 9 2 9 8และ95นะครับทีนี้มาดูเลขม้ามืดเลข8หรือราหูนะครับเป็น8 7 8 4 8 3 8 2 8 9 8 5นะครับหรือเลขหลักของเราเลข5นะครับเป็น 5 7 5 4 5 3 5 2 5 9 แล้วก็58นะครับในการจับตัวเลขก็คือมีหลักการจับง่ายๆแบบนี้นะครับหรือท่านผู้ใดบอกว่าอาจารย์เลขในนี้มันไม่ตรงกับเลขในใจของหนูเลยเนี่ยหนูจะเอาเลขของในนี้ไปจับเลขกันในใจหนูเนี่ยอาจารย์ จะจับได้ไหมอาจารย์ช่วยชี้แนะหน่อยเอาละครับผมก็จะชี้แนะนะครับประเด็นแรกนะครับท่านต้องดูนะเลขหลักของเราตรงนี้แนวตั้งเนี่ยเราถือเป็นเลขหลักนะเราถือถ้าท่านตัดสินใจเอาเลขแนวตั้งนี้ก่อนนะครับเป็นเลขหลักของเรายังไงตัวเนี้ยส่วนมากจะเป็นเลขที่ผมคำนวณแล้วนะครับว่าจะเป็นเลขที่มีอิทธิพลสูงนะครับในการที่จะส่งผลหรือมีอิทธิพลในการให้โชคลาภกับท่านนะครับแต่ถ้าว่าท่านไม่มีเลขในนี้ก็อนุโลมให้ใช้เลขม้ามืดเหล่านี้ก็ได้นะครับเอาละครับขอให้ท่านแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็ เอาละครับ เรียกว่าท่านผู้ชมนะครับมีความสนใจนะครับอยากจะมาศึกษานะครับวิชาอังควิชาธาตุระบบพ่อคุณดวงสุริยเนตรหรือเขาเรียกทั่วไปว่าเลข7ตัวพม่านะครับมาติดต่ออย่างผมได้นะครับผมจะทำการสอนณสถาบันตักศิลาแห่งนี้นะครับในวันอังคารนะครับแล้วท่านผู้ใดมีความสนใจก็โทรติดต่อตามหมายเลขที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับเอาละครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะครับ ขอพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ